ดูเพื่อนๆค่ะมากินส้มตำกันค่ะ นี่นี่ส้มตำบ่มีโคกข่าวคันออกมาดูใกล้ๆกับเพื่อนๆดูนี่โอ้ยสีสันนี่ อืมสีสันส้มตำแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหอย เป็นหอยนะคะนี่ หอยเชอรี่ค่ะเอาใส่เอาใส่นี่เดี๋ยวก็จะโคเลโคเลโคเลอืมเบิ้งพักก่อนพี่น้องค่ะจะปกลันซอบค่ะนี่มาจะปกลันซอบค่ะ เนี่ยแล้วก็จะเทลง เดี๋ยวค่ะไฟมันแก่งวันนี้ใช้ต้องนี่ อืมโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะดูผักตัวนี้ผักมะระขี้นกค่ะสตอมะเขือ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกยังก็ผักชะอมใบบัวบก แล้วก็หอมใหญ่ของเมืองนอร์เวย์แล้วก็ถั่วงอกแล้วก็ถั่วถั่วฝักยาวค่ะเป็นสีม่วงค่ะแล้วก็มีอันนึงอันนึงที่โซ่ค่ะพี่น้องค่ะมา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  อะไรต้มปูอีกแล้วครับมาครับมาต้มปูอีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้เบิ้งนะคะเด้อเดี๋ยวจะกินให้ดูค่ะโอเคค่ะโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีมาอีกแล้วค่ะดูดูวันนี้กินอะไรเอ่ยส้มตำค่ะส้มตำใส่หอยเชอรี่นะคะได้ตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่ผักหลากหลายค่ะไผ่ชะอมตัวนี้กระถินค่ะเม็ดกระถินมันเป็นเม็ดมันน้อยมันนั่นแหละแล้วก็ใบบัวบกแล้วก็หอมแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะที่นครเขาเรียกอะไรภาษาไทยว่าผักกาดขาวบ่แล้วก็นี่มะระขี้นกบักสตอบักเขือค่ะถั่วงอกแล้วค่ะอันนี้มากค่ะมาเด้อบานนี่มาเด้อบานนี่ที่สวยให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วอืมตำบักหอยใส่ ตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแซ่บค่ะ นี่มา อืม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไปเลยมาเอาหนึ่งเลย อืม แซ่บครับเพื่อนๆอืมมาจากตัวเหม็นเหม็นแต่แบบแซ่บอืม เหม็นครับใส่ช้อนกินเพื่อนอยากกินข้าวยังไง มา อืม นัว จวดจ้ะ อืม บ่เบาหลายใหญ่ห้างแล้วค่ะหิวอืมบอกหอย ว่าไง อืม อืม แซ่บครับ อืม มาลากพี่นกก่อน มา อืม ขมขมกำลังพอดี บอกสตอ บอกสตอมาก อืม บอกสตอบอกสตอ อืม โอ้ย เดี๋ยวว่ากันนะคะกินมุ่งมั่งก็ได้ กินส้มตำมันก็ต้องกินทั้งสี่หลังไปแซ่บ ใส่มือได้ป่ะข้ามยังไง อืม จุดจัดจุดจัดแล้วจ้น ใบบัวบก สำใน เริ่มเผ็ดละ มา อืม ผักหลายปวดต้องกินผักอันไหนพี่น้องกัน มาตะชีเลยสักมา เพื่อ อีกจะข้ามของเพื่อน ห้านาทีแล้ว สัก มา โอเค ไม่ยำเนี่ยเอาแล้ว มาลาเพื่อนๆนะคะเรามากินตอน ก็ก่อนอื่นกันทำเพื่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามาติดตามให้หญิงกิกกี้เข้ามาให้กำลังใจกันโอ้สัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขสมหวังขอให้ร่ำๆรวยๆทุกๆทุกคนนะคะพิวชุนทอกอลลาซัมเสียพมินวิดีโอออกซับสไครบ์อุนสกอลลาซัมมันฮะเอียนฟีนเลอร์ดาขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย